Yeah, I'm ladies. Put your hands in the air. You know what I mean, girl. No sad, no mad. Oh shit, man, if you share. สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์
โอเคค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวัวที่เกิดในประเทศไทยนะคะ มาทางนี้ได้ไหมคะ ย้อนแสงหรือเปล่า ตัวนี้นะคะเป็นวัวที่เกิดในประเทศไทยนะคะ ชื่อว่า Mr.John Red Big bear นะคะ ย้อนแสงไหมคะ โอเค เสียงใกล้จะหมดแล้วนะคะ มาค่ำนิดนึงนะคะ ขออภัย ก็ตัวนี้นะคะเป็นลูกชายของ VL Rojo Apache 5/15 นะคะ แล้วก็แม่ของเขานะคะเป็นวัวแบรนด์ VL Santa Elena นะคะที่นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะได้ซื้อน้ำเชื้อของ Mr. VL Rojo Apache 5/15 ไปนะคะ แล้วก็ผสมแล้วก็ได้พ่อพันธุ์ตัวนี้มานะคะ ชื่อว่าเจ้า Big Bear นะคะ ชื่อว่าเจ้า ชื่อจริงนะคะ ชื่อ John Red Big Bear นะคะ รหัส 338 นะคะ ก็ว้าวถังบ้องแล้วนะคะ ถังบ้องโชว์เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจุดเด่นเลยก็คือเป็นวัวที่แดงเข้มนะคะ เม็ดสีที่แดงเข้มมาก เม็ดสีสวยมากนะคะ ซึ่ง นอกจากเรื่องเม็ดสีแล้วนะคะก็เขาก็จะเด่นในเรื่องของความยาวนะคะพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ ถือใบพันธุ์ประวัติ ABBA นะคะ เพราะว่าแม่เป็นวัวนำเข้านะคะ ก็ เป็นลูกเกิดที่ประเทศไทยก็จริงนะคะ แต่ว่าถือใบพันธุ์ประวัติ ABBA นะคะ แล้วก็ใบพันธุ์ประวัติของเขานะคะ ก็คือ VL Santa Elena ทั้งสายเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเจ้า John Red Big Bear นะคะ เดี๋ยวปลายปีนี้นะคะ อาจจะมี น้ำเชื้อของเขานะคะ โอเคค่ะ ขอเดินชมสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะ ขออภัยเดี๋ยวรอบหน้านะคะน้องเฟิร์สก็จะ พาทุกท่านนะคะ นำพ่อพันธุ์ออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะเห็นสีนะคะ เห็นสีแล้วก็เห็นทรวดทรงที่สวยงามอย่างชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับเจ้า John Red Big Bear นะคะ
Yeah, I'm ladies. Put your hands in the air. You know what I mean, girl. No sad, no mad. Oh shit, man, if you share. สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์
ยอยอยออาปาอาปาปาปายอยอปายอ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 ยยอยอยอแฮยอยาแฮยอยอยายา ยอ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 ย